ท่านบรรพบุรุษท่านมั่นใจได้เลย พวกเราตระกูลเซียวเชิดชูท่านมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ข้าได้ข้ามมาต่างโลก แต่ข้าไม่มีรากฐานหรือพรสวรรค์ข้าต้องใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา แต่โชคดีที่ข้ามีสนมและบุตรหลายคน และได้ก่อตั้งตระกูลเซียวขึ้นมา ใบไม้ที่ร่วงหล่นกลับคืนสู่รากเหง้า ท้ายที่สุดพวกเราก็ล้มเหลวในการเปลี่ยนแปลงโลก โชคดีที่โลกก็ไม่สามารถเปลี่ยนข้าได้เช่นกัน นายท่าน หลานสาวของภรรยาคนที่สามของข้ากำลังจะคลอดบุตรวันนี้ นางจึงไม่สามารถมาได้ขอรับ สมาชิกในตระกูลที่เหลือทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วมีอะไรจะชี้แนะก็บอกมาได้เลยนะขอรับ บ่าวผู้นี้จะปฏิบัติตามคติประจำตระกูลของท่านอย่างแน่นอน ฤดูใบไม้ผลิมาเยือนและผ่านไป คนเรามีเกิดก็ต้องมีตายเป็นธรรมดา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องธรรมชาติ ได้ตั้งชื่อให้เด็กที่กำลังจะเกิดใหม่หรือยัง ตระกูลเซียวของเรากำลังเจริญรุ่งเรือง เรียกเขาว่าเซียวหัวหัวก็แล้วกัน นายท่านขอให้ท่านไปสู่ความสงบสุขชั่วนิรันดร ตรวจพบการกำเนิดของลูกหลานที่มีรากวิญญาณชื่อเซียวหัวหัว ณนี้ระบบความรุ่งโรจน์และความสำเร็จของตระกูลเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับทายาททุกคนที่เกิดในตระกูลของโฮสระบบจะทำการมอบศิลปะการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ ไขกระดูกชั้นยอด โอสถศักดิ์สิทธิ์ สมบัติศักดิ์สิทธิ์ โอกาสระดับ9ดาว และรางวัลชั้นยอดอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน นายท่าน ท่านบรรพบุรุษ ท่านบรรพบุรุษ นายท่านบรรพบุรุษ ขึ้นบรรพบุรุษยังไม่ตายงั้นเหรอ ก่อนหน้านี้ไม่มีความหวังเลยไม่ใช่เหรอ ปาฏิหาริย์งั้นเหรอ ระบบความรุ่งโรจน์และความสำเร็จของตระกูล นี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกัน ช่างเป็นระบบที่ไร้สาระจริงๆ มันจะเปิดใช้งานเมื่ออายุขัยครบ100 ปีเท่านั้น ขอแสดงความยินดีกับโฮสท่านได้รับชุดของขวัญมือใหม่ เปิดใช้งานอย่างเร่งด่วน ท่านได้รับอายุขัยเพิ่มอีก 3,650 วัน ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ได้รับรากวิญญาณแห่งความโกลาหลชั้นยอด ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ได้รับทักษะการบำเพ็ญเพียรชั้นยอด คัมภีร์ลมปราณม่วงหงหมิง ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ได้รับการบำเพ็ญเพียร 50 ปี โปรดตั้งสมาธิและหลอมรวมการบำเพ็ญของท่านทันที นี่คือสัมผัสสูงสุดแห่งเต๋า ข้ามีวาสนาที่ได้เห็นมัน เมื่อเดินทางไปต่างอาณาจักร นี่เป็นโอกาสที่สวรรค์ส่งมา ท่านบรรพบุรุษดูเหมือนจะมีความเข้าใจบางอย่างในช่วงชีวิตและความตายของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าสู่หนทางแห่งความเป็นเซียนแล้ว ขอให้ตระกูลเซียวเติบโตไปสู่ความยิ่งใหญ่ ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ทะลวงสู่ระดับเลี่ยนซีขั้นแรก ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ทะลวงสู่ระดับเลี่ยนซีขั้น 3 ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ทะลวงสู่ระดับเลี่ยนซีขั้น 9 ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ทะลวงเข้าสู่ระดับจู้จี้ จู้จีงั้นเหรอ วันเดียวเก้าขั้นเข้าสู่จู้จีได้ในพริบตา เป็นระบบที่โกงจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับนายท่านสำหรับการเข้าสู่หนทางแห่งความเป็นเซียน ขอแสดงความยินดีกับนายท่านสำหรับการเข้าสู่หนทางแห่งความเป็นเซียน เด็กแต่ละคนที่เกิดในตระกูลจะได้รับรางวัล รางวัลมาพร้อมกับการมีอายุขัยยืนยาว ทำให้คนคนหนึ่งสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้น ตอนนี้บุตรชายของข้ามีอายุ 70 ปีแล้ว เขาคงไม่มีหวังแล้วแหละ หลานชายอายุ 50 ปีแล้ว แต่ก็ถือว่ายังพอมีหวังอยู่บ้าง เหลนเหล่านี้ยังเยาว์วัยอยู่ ต้องผลักดันให้ออกศึกทั้งวันทั้งคืนเสียหน่อยแล้ว ถือเป็นการหว่านต้นกล้า พ่อบ้าน ถ่ายทอดคำสั่งของข้า สั่งให้ทุกคนรุ่นเยาว์ทำการบ้านอย่างหนักเพื่อให้กำเนิดลูกหลานที่มากขึ้น 10 ปีต่อมา ณ ตระกูลเซียว หุบเขาด้านหลัง เสี่ยวเสิน ท่านพ่อเราปฏิบัติตามคำสั่งของท่านแล้วครับ ตอนนี้ทั้งตระกูลเซียวมีงานแต่งงานเล็กๆในทุกๆ3วัน งานแต่งงานใหญ่ทุกๆ7วัน แถมตระกูลเซียวก็มีชื่อเสียงจากการรับสนมจากแดนไกลอีกด้วย บุตรชายคนโตเซียวลี่ ในช่วง10ปีมานี้เราได้กลายเป็นตระกูลที่มีประชากรเยอะที่สุดในเมืองลั่วลี ทายาทเซียวหัวหัว เปิดหน้าต่างส่วนบุคคล เปิดใช้งานความรุ่งโรจน์และความสำเร็จของตระกูลแล้ว โฮสเซียวเสินอายุ 110/500 การบำเพ็ญเพียรจินตันขั้น3ทายาท330ศิลปะการต่อสู้คัมภีร์ลมปานม่วงศิลปะลี้ลับ ทักษะการควบคุมดาบขั้นสูงระดับ1ทักษะดาบลัวลี่ขั้นสูงระดับ3ลากวิญญาณลากวิญญาณแห่งความโกลาหลชั้นยอด อายุวัฒนะอายุวัฒนะ4โอสถยืดอายุไข5โอสถจู้จี้ชั้นยอด1ตลอด10ปีมานี้ข้ายังคงเก็บตัวอยู่อย่างสันโดษและคนทางเมืองลั่วลี่ต่างก็เชื่อว่าข้าตายไปแล้ว จะเป็นการดีที่สุดที่ข้าจะกบดานและมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อพัฒนาฝีมือต่อไป กว่าจะได้ระบบมาต้องอายุขัยครบ100ปีเสียก่อนดังนั้นการรักชีวิตเป็นสิ่งที่ข้าจะต้องทำคำนับท่านบรรพบุรุษตระกูลน้าหลานมาขอถอนการแต่งงานครับ พ่อบ้านเก่าแก่ฟูปอ ถอนแต่งงาน น้าหลานหยุนเป็นบุตรสาวคงโตของตระกูลน้าหลานได้รับการยอมรับให้เป็นศิษย์สายตรงของเจ้าสำนักซิงหลาน บนหุบเขาซิงหลาน พวกเขามาที่ห้องโถงเพื่อยั่วยุเราครับ ท่านพ่อตระกูลน้าหลานซักจะเหิมเกริมเกินไปแล้ว ขอแสดงความยินดีกับโฮสทายาทของท่านเสี่ยวหัวหัวถูกปฏิเสธการแต่งงานท่านมีทางเลือกดังนี้ ตัวเลือกที่1อดทนต่อความอัปยศอดสู ถูกบังคับให้ถอนแต่งงานรางวัล100,000หินวิญญาณระดับต่ำตัวเลือกที่2ตอบโต้อย่างก้าวร้าวแยกตัวในเชิงลุกรางวัลชะตากรรมของจักรพรรดิหยาน สิ่งนี้ก่อกระตุ้นให้เกิดทางเลือกได้ด้วย ชะตากรรมของจักรพรรดิหยานคืออะไรงั้นหรือ ชะตากรรมของจักรพรรดิหยานเป็นเทพโบราณเกิดจากต้นกำเนิดชีวิตของเขาหลังจากการเสียชีวิตของจักรพรรดิหยานเขามีพลังลึกลับและยิ่งใหญ่ สามารถเพิ่มความสามารถให้กับวิญญาณของโฮสและสามารถมอบให้ผู้อื่นได้ หรือว่าบรรพบุรุษของเราจะความจำเสื่อมไปแล้ว บุตรชายคนโตเซียวลี่เป็นเพียงมนุษย์และไม่มีรากวิญญาณและไม่สามารถบำเพ็ญได้ อนาคตของตระกูลเซียวคงขึ้นอยู่กับทายาทอย่างเซียวหัวหัวแล้วละ เพราะเขาสามารถบำเพ็ญได้ เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับสำนักชิงหลานบนหุบเขาชิงหลานบ้างไหม ระดับการบำเพ็ญปัจจุบันของเจ้าสำนักพวกเขาอยู่ระดับใด ท่านพ่อจากสิ่งที่ข้ารู้มาเจ้าสำนักของสำนักชิงหลานนั้นเป็นปรมาจารย์ระดับจินตันเพียงครึ่งก้าวเท่านั้นขอรับ ท่านพ่อตั้งใจจะเข้ามาแทรกแซงในนามของเซียวหัวหัวสินะ ตระกูลนาหลานต้องการพึ่งพาเจ้าสำนักซิงหลานที่เข้าใกล้ระดับจินตันเพียงครึ่งก้าวเพื่อกลั่นแกล้งตระกูลเซียวงั้นหรือ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังผลักดันโชคให้กับตระกูลของเราสินะ ท้ายที่สุดแล้วตระกูลเซียวของเราก็มีบรรพบุรุษที่อยู่ในระดับจินตันอยู่ดี ไม่ต้องกังวลไปหรอกบรรพบุรุษของเจ้าจะจัดการทุกอย่างให้เอง ขอบคุณท่านบรรพบุรุษที่จัดการให้ขอรับ ห้องโถงหลักตระกูลเซียว เกิดอะไรขึ้นกับตระกูลเซียวกัน มันนานมากแล้วนะ เหตุใดพวกเขายังไม่กลับมาอีก หยุนเอ๋อของเราได้กลายเป็นศิษย์สายตรงของเจ้าสำนักสิงหลานในขณะที่เซียวหัวหัวนั้นเป็นเพียงปุถุชน คู่มั่นของเซียวหัวหัวหน้าหลานหยุน ผู้นำตระกูลหน้าหลานหน้าหลานหงถู พวกเขารู้ว่ายุนเอ๋อนั้นดีเกินไปสำหรับเซียวหัวหัว พวกเขาก็เลยกำลังหารือกันว่าจะรักษาสัญญาแต่งงานนี้ไว้ได้อย่างไร แถมยังไปที่หุบเขาบรรพบุรุษเพื่อขออนุมัติบรรพบุรุษของตระกูลเซียวของเจ้าเสียชีวิตไป10 ปีแล้วไม่ใช่เหรอ หงถูต้องให้รอเสียแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเรื่องจริงที่เสี่ยวหัวหัวนั่นรอและสุภาพนับว่าเขาคู่ควรกับยุนเอ๋อจริงๆ แต่น่าเสียดายข้าสงสัยนักว่าบรรพบุรุษของตระกูลเซียวของเจ้าจะตกลงกับการถอนมั่นนี้หรือไม่ นี่คือยาอายุวัฒนะที่อาจารย์ของหยุนเอ๋อปรุงขึ้นมาเอง โอสถชะล้างร่างกายชั้นยอด คิดเสียว่าเป็นการชดเชยของตระกูลน่าหลานให้กับตระกูลเซียวในครั้งนี้ก็แล้วกัน ตระกูลน่าหลานเจ้าเล่ห์นักเพื่อที่จะถอนหมั้น พวกเขาจึงได้มอบยาอายุวัฒนะให้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะรักษาหน้าเอาไว้ ท้ายที่สุดแล้วตระกูลเซียวก็จะเป็นหนี้บุญคุณตระกูลน้าหลาน ช่างเป็นแผนที่สมบูรณ์อะไรเช่นนี้ ด้วยลูกอมเพียงลูกเดียวเจ้าคิดว่าจะได้ผลงั้นหรือ การรับรู้ทางวิญญาณส่งกระแสจิตฮั่วฮั่วถึงตาเจ้าแล้ว ท่านผู้นำตระกูลหลาน ท่านควรนำยาอายุวัฒนะนี้กลับไปให้น้าหลานหยุนใช้นะ สำหรับการถอนหมั้นตระกูลเซียวของเราไม่สามารถตกลงได้ เซียวหัวฮั่ว เจ้าเป็นแค่เด็ก เจ้าไม่มีสิทธิ์มาก่อความวุ่นวาย หุบปากไปซะ แม่นางหลานหยุน ข้าขอถามได้หรือไม่ ว่าการถอนหมั้นนั้นเป็นความคิดของเจ้าหรือเป็นความคิดของผู้นำตระกูลน้าหลาน มันต้องเป็นความคิดของข้าอยู่แล้ว ท้ายที่สุดแล้วอาจารย์ของข้าก็ไม่ต้องการให้ข้าแต่งงานกับปุถุชน ซึ่งมันจะไปขัดการบำเพ็ญของข้าเอาได้ เจ้าควรรู้ช่องว่างระหว่างเราสองคนนะ <laughs> แม่นางหลานหยุน ในฐานะบุตรของตระกูลที่มีชื่อเสียง เจ้าควรเข้าใจว่า การมาถอนหมั้นถึงหน้าประตูถือเป็นเรื่องน่าอับอายมาก และหากข้าตกลงตามคำขอของเจ้าละก็ อนาคตของตระกูลเซียวของเราในเมืองลั่วหลีและหุบเขาซิงหยุนจะเป็นอย่างไรกันเล่า เจ้า เจ้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา เจ้ามีคุณสมบัติอะไรถึงได้มาต่อรองกับคุณหนูผู้นี้ น้าหลานหยุน เจ้าคิดว่าข้าที่เป็นปุถุชนไม่คู่ควรกับเจ้าที่เป็นผู้บำเพ็ญงั้นเหรอ นอกจากผู้ที่หนุนหลังเจ้าอย่างสำนักซิงหลานแล้ว เจ้ายังมีใครที่พึ่งพาได้อีกล่ะ นอกจากนี้เจ้าแน่ใจได้อย่างไรว่าข้าเสียวหัวฮั่วเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดานะ ข้าได้เข้าสู่หนทางแห่งการบำเพ็ญเซียนมานานแล้ว เลี่ยนฉีขั้นสี่ ออร่าของเลี่ยนฉีขั้นที่สี่ เขาอยู่ต่ำกว่าน้าหลานหยุนที่เป็นศิษย์สายตรงของเจ้าสำนักซิงหลานเพียงหนึ่งขั้นเล็กเท่านั้น นี่มันเป็นไปได้อย่างไร เซียวหัวฮั่วได้เข้าสู่หนทางแห่งความเป็นเซียนจริงๆ เหรอเนี่ย เหลือเชื่อเลย ข้าจะเลื่อนการถอนหมั้นไปก็ได้ แต่ข้ามีเงื่อนไขหนึ่งข้อ โอ้ เจ้ายังมีเงื่อนไขอยู่อีกงั้นเหรอ ไหนลองกล่าวมาสิ เงื่อนไขของข้าก็คือการถอนหมั้นจะต้องเลื่อนเป็น 10 ปีให้หลัง 10 ปีต่อจากนี้เจ้าจะต้องมาประลองกับข้าที่สำนักซิงหลาน เมื่อถึงเวลานั้นหลังจากที่เจ้าพ่ายแพ้ ข้าจะยกเลิกการหมั้นหมายอย่างโจ่งแจ้ง ในเพลานั้นการถอนหมั้นจะเป็นเรื่องระหว่างเจ้ากับข้าเท่านั้น จะไม่ส่งผลกระทบต่อตระกูลเซียวมากนัก เจ้ากล้าเห็นด้วยกับข้าไหมล่ะ นี่คือคำพูดที่ท่านบรรพบุรุษสอนเรามา 30 ปีในเหอตง 30 ปีในเหอฉี อย่าประมาทคนหนุ่มสาวที่ยากจน แจ๋วเลย พูดได้ดี พูดได้ดีมาก สมกับที่เป็นทายาทแห่งตระกูลเซียวจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า แม้ว่าเจ้าจะเป็นเพียงเลี่ยนซีขั้นสี่ตัวน้อยๆ แต่เจ้าก็ยังกล้าที่จะสอนบทเรียนให้ข้างั้นหรือ ภายใน 10 ปี คุณหนูผู้นี้จะต้องทำให้เจ้าคุกเข่าลงต่อหน้าข้าอย่างแน่นอน ไม่ต้องถึง 10 ปีหรอก นี่ไม่ใช่สัญญาการถอนหมั้นที่เจ้าต้องการ แต่เป็นสัญญาถอนหมั้นจากตระกูลเซียวของข้า นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ตระกูลน้าหลานของเจ้า น้าหลานหยุน และข้าเซียวหัวฮั่ว พร้อมกับตระกูลเซียวจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป กล้าดีอย่างไรถึงได้มาเขียนสัญญาถอนหมั้นกับคุณหนูผู้นี้นะ แสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ได้เลือกตัวเลือกที่สองสำเร็จแล้ว รางวัลชะตากรรมของจักรพรรดิหยาน ไม่เลว ผู้พิทักษ์ส่งแขก แล้วก็อย่าลืมล่ะ โอสถชะล้างไขกระดูกชั้นยอดหาซื้อได้ยากและต้องใช้เงินจำนวนมากเชียวนะ หุบเขาด้านหลัง หลานรัก มานี่หน่อยสิ บรรพบุรุษจะมอบของดีให้เจ้า ผ่อนคลายจิตใจไว้ล่ะ ขอบคุณครับท่านบรรพบุรุษ ติง เผ่ามนุษย์การบำเพ็ญเลี่ยนสี่ขั้นสี่ รากวิญญาณ รากวิญญาณระดับสอง พิเศษ ชะตากรรมของจักรพรรดิหยาน ไม่ตรงตามเงื่อนไข เปิดการใช้งาน รากวิญญาณของเซียวหัวฮั่วยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แถมการบำเพ็ญของเขาก็ยังไม่ดีพอสินะ ยิ่งไปกว่านั้นชะตากรรมของจักรพรรดิหยานก็ยังไม่เป็นไปตามเงื่อนไขในการเปิดใช้งานอีกด้วย เอาละ ตอนนี้บรรพบุรุษได้ใช้วิชาลับเพื่อปรุงแต่งคุณสมบัติรากวิญญาณของเจ้าแล้ว แต่มีเงื่อนไขคือเจ้าจะต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเปิดใช้งานมัน ไม่เช่นนั้นเรื่องแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นอีก เข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้วขอรับท่านบรรพบุรุษ ไม่เลว ไปบำเพ็ญต่อเถอะ 1 ปีต่อมา เขาซิงหยุน ดูเหมือนว่าสมบัติฟ้าดินบางอย่างกำลังจะปรากฏขึ้นแล้ว ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ได้พบกับการปรากฏของสมบัติฟ้าดิน กรุณาเลือก ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์สำหรับการพบกับสมบัติหายาก โปรดเลือก ตัวเลือกที่ 1 อาศัยการบำเพ็ญจินตันขั้น 3 ปิดกั้นหุบเขาซิงหยุนทั้งหมดโดยตรง และเพลิดเพลินไปกับสมบัติฟ้าดิน รางวัลอาวุธวิเศษเหนือกว่าระดับ 5 ตัวเลือกที่ 2 ทำราวกับว่าท่านไม่เห็นสิ่งใดเลย รักษาความแข็งแกร่งของตัวเอง เฝ้าดูจากหุบเขาและหลีกเลี่ยงการเปิดเผยตัวตนของท่าน รางวัลอาวุธวิเศษชั้นยอดระดับ 3 ข้าเลือกตัวเลือกที่ 2 ตัวเลือกที่ 2 ตรงกับความคิดของข้าเลย เล่นอย่างปลอดภัย มันเป็นความคิดที่ดีไม่ใช่หรือ ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ได้เลือกตัวเลือกที่ 2 รางวัลเกราะวิเศษชั้นยอดระดับ 3 เกราะเมฆาไหลริน เมฆาไหลรินนี้จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติตามรูปร่างของผู้สวมใส่ มันจะติดอยู่กับผิวหนังและกลายเป็นเกราะภายใน มันจะปรากฏออกมาเมื่อท่านตกอยู่ในอันตรายเท่านั้น เปิดใช้งานดาบบิน รีบกลับบ้านดีกว่า ระบบนี้ต้องการจะหลอกข้าโดยการใช้ข้าเลือกที่จะปิดกั้นหุบเขาซิงหยุนสินะ นี่เป็นการหลนหาที่ตายชัดๆ ตราบใดที่ข้าบำเพ็ญอยู่บนเขาอย่างเงียบๆ และปล่อยให้คนรุ่นหลังรุ่งโรจน์ต่อๆ ไป อนาคตก็จะสดใส สมบัติวิเศษและการบำเพ็ญทุกประเภทจะต้องเป็นของข้า สำหรับข้าแล้วการมีอายุยืนยาวและมีทายาทมากมาย จะเป็นกุญแจสำคัญสู่อนาคตที่สดใสและมีความสุขมากขึ้นได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อวานทุกคนเห็นหรือไม่แสงสีม่วงอันน่าตื่นตานั้นนะ ข้าก็เห็นมันเหมือนกัน ข้าทะเลาะกับภรรยาเมื่อคืนนี้นะ พอออกมาพักผ่อนก็เห็นเลย แสงที่น่าตื่นตาเส้นนี้จะต้องเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอน บางทีอาจมีบางสิ่งที่เซียนทิ้งไว้ข้างหลังก็ได้ วันนี้เราจะไปล่าสัตว์บนภูเขากัน สนใจไปด้วยกันหรือไม่ แน่นอนสิ ข้าไปด้วย หากข้าพบสมบัติแล้วก็ข้าจะไม่ติดปีกโบยบินเลยเหรอ ไป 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 ไปรวบรวมผู้คนกันเถอะ อย่าปล่อยให้ตระกูลหวังแซงหน้าเราได้ พี่น้องทั้งหลาย นี่เป็นโอกาสสำหรับตระกูลเสินของเราแล้ว โอกาสที่เราจะได้โบยบิน ตระกูลหวงอยู่ยงคงกระพัน พี่น้องทั้งหลาย เจ้าอยากโดนตระกูลหลิวรังแกงั้นเหรอ คราวนี้สมบัติต้องเป็นของตระกูลหวงของเราแน่นอน เมืองหลัวลี่ หุบเขาด้านหลังของตระกูลเสียว เร็วกว่านี้อีก บุตรชายคนโตของเสี่ยวเสิน ผู้นำตระกูลคนปัจจุบันเสี่ยวลี่ ลานหลังบ้านของตระกูลเสิน ท่านพ่อ บุตรคนนี้มีเรื่องสำคัญที่ต้องรายงานขอรับ ลี่เอ๋อ เหตุใดเจ้าถึงรีบเช่นนี้เล่า นั่งลงก่อนสิ แม้ว่าข้าจะอายุเกิน 80 ไปแล้วก็เถอะ แถมข้าก็ยังแข็งแรงอยู่มาก แต่ข้ายังต้องรบกวนท่านพ่อในการใช้พลังวิญญาณเพื่อช่วยข้านั่งอยู่เลย ท่านพ่อยังดูหนุ่มกว่าข้าเสียอีก ท่านพ่อ เมื่อคืนมีแสงสีม่วงลึกลับปรากฏขึ้นบนหุบเขาซิงหยุนขอรับ มีข่าวลือว่าสมบัติฟ้าดินได้ปรากฏแล้ว เมื่อเช้านี้ตระกูลรอบๆ ทั้งหมดต่างก็พากันเข้าไปในหุบเขาเพื่อตามล่าหาสมบัติกัน แม้แต่ตระกูลเล็กๆ หลายตระกูลในเมืองหลัวลี่ก็ส่งทีมล่าสมบัติออกไปกันแล้ว ตระกูลเซียวของเรายังคงต้องการคนที่มีรากวิญญาณเส้นเซียวหัวฮั่วอยู่ ดังนั้นแล้วเพื่อสมบัติเส้นนี้เราจะล้าหลังตระกูลอื่นๆ ไม่ได้เด็ดขาด ตอนนี้ตราบใดที่ท่านพ่อตกลง ข้าจะจัดกลุ่ม และเตรียมพร้อมที่จะมุ่งหน้าไปยังหุบเขาซิงหยุนทันที เพื่อที่จะค้นหาสมบัติ ลี่เอ๋อ อย่าเพิ่งร้อนรน เจ้าจำคำที่ข้าใช้เตือนเจ้าบ่อยๆ ในตอนที่เจ้ายังเป็นเด็กได้หรือไม่ ข้าจำได้ครับท่านพ่อ ท่านสอนให้เราไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนดำเนินการ และวางแผนก่อนเคลื่อนย้าย ใช่แล้วดังนั้นในสถานการณ์เช่นนี้ ตระกูลเซียวของเราจะไม่เข้าร่วมอย่างแน่นอน แต่ท่านพ่อครับนี่เป็น ลี่เอ๋อเราเป็นเพียงคนธรรมดาอย่าได้คิดว่าเราจะได้สมบัติล้ำค่าเช่นนี้มา หรือไม่หากมันปรากฏขึ้น แม้ว่าเราจะมีวาสนาได้พบกับมัน เราก็ยังต้องเผชิญกับความโลภของตระกูลอื่นอยู่ดี เป็นการดีกว่าที่จะไม่เข้าร่วมตั้งแต่แรกเฝ้าสังเกตอย่างเงียบๆในขณะที่ตระกูลอื่นๆทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วในที่สุด เราก็อาจได้รับผลประโยชน์โดยไม่ต้องเข้าไปพัวพัน ข้าเข้าใจแล้วขอรับท่านพ่อ ข้าไม่พอใจกับการตัดสินใจของท่านพ่อยิ่งนัก แต่เนื่องจากท่านพ่อเป็นคนเด็ดเดี่ยวมากข้าจึงต่อต้านเขาไม่ได้ สำหรับตระกูลเซียวของเราแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการมีบุตรอย่าเข้าไปยุ่งเรื่องอื่นเลย ครับท่านพ่อ